โอ้โหโอ้โห โอ้ กระโดดลงมาเลยโอ้พี่ใหญ่ โอ้โห โอ้ย นี่ตัวใหญ่ครับปลาเต็มเลยครับ เอาเอาครับโอ้โหตัวใหญ่ออกมาเลย ปึ๊บ เป็นขี้ต้มน้ำหลายแห้ง ปลาอยู่นี่ครับเต็มเลย เล่นเห็นทหาร เดี๋ยวเขียนเขียน เอา รุ่นครับที่เขียนจะได้เอาอยู่ปะ ปึ๊บปึ๊บเอาเอา เอาเอาเอา เอาไปเร็วโอ้ยขี้ต้มพริกเงี้ยโอ้ขี้ต้ม ไปบ่ได้ไปบ่ได้ขี้ต้ม เอา เอ้ย ฮึบเอ้ย ปลาดุกใส่งามๆ นี่ครับ มีแต่ปลาดุกหน้าครับ ปลาดุกเก่าทั้งนั้นเลย อ่า ได้ปะ อือหือกับปลาดุก รุ่นนี้ปิ้งกระแซบครับ ย่ำกระแซบลาบกระแซบ โอเค พ่อพ่อพ่อ
ออกไป
ไปยังพ่อคอวะ ตายแล้วครับตอนนี้ ปลาเต็มเลย มีแต่ตัวงามๆโอ้ใหญ่ๆเลย กินน้ำไหม โอ้ นี่สลุดใหญ่เลย ป้านี่อร่อยมากมีเลย เอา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 จะลงไปใส่จะลงไปใส่ โอ้โหโอ้โหโอ้ ปลาขาว หาบุคคลใหญ่ไว้หา
อุ้ยนั่นเด้ จะบ่เห็นบ่
นั่นทำไม่หันน่ะตาป้า
โอ้ปลาดุกใหญ่
เนียนมาก
ปลาธรรมดานี่โตนี่ โอ้
ยายายาฝากที่นี่
เอาเอา
พาไป
เอาเจ๊บุญบุญของเจ้าไปแล้วบุญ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 ไปเร็ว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 เอามาถ่ายด้วย เอาเอา เอาเอา โอ้ไปยังไงแม่
เรียบร้อย มันลมแห้งโพดดอก
เอา ปลาดุก ที่ข้าง
ถ้ามันแป้งแบบนี้นั่งช่าง
นั่นแหละอยู่เนี่ย
อืม
กระโดดไปขางไม่ปีนขึ้นไปใน
เห็นปะล่ะ เก่งใกล้เตรียม
โอ้บ่ได้บ่ได้
ต้องปาดออกก่อนบ่
เอามีปลาดอกก้อนตีละเอามีปลาดอก
บ่ได้มันคาคิว อ้าว
หนักแกลูก
เป็นขี้ต้ม
หงาเต็มเนาะ สองโต้คุณเด้อค่ะ ค่ะ
คนละโต้ตัวนี่
โอ้โตยังไง โอ้มันมา หานั่น มันขึ้นเทิง
ฮะเป็นพุ่น
เอามาหนีมาเกิดลงลง มันหมุนขึ้นมาเด้ ไปห่อนครับ
ได้ละ
โอ้
เป็นไงเนาะ
ใหญ่อยู่
ว่าจังดีมันจานจานอยู่ไหน
นั่งได้
ต้ม แล้วคือการไหนให้ผมเลยลงมา
อืม
เห็นไหม
กระดูกยัง
โอ้ปลาดุกไง
จานของเราเรืออะไร ไม่ได้ก็ ตัวนึง
เดี๋ยวเขียนครับแถวสอง ฮึบ <laughs> เอาได้ไหม น่าจะได้นะ เฮ้ยคนละโต๊ะกันนั่น เฮ้ย ขอบคุณครับ
มาตามมา
อยู่ในร่องน้ำครับ น้ำไหลสิ
ก็ดูดีค่ะ
เรียนให้
ผมให้ยายเก่งครับ
ค่อย
เอาเลย
ระวังไปจับดี
ปลาดุกมันจะสวยงาม
โอ้โหลดด้านสองเจ็ดด้านสาม
ได้ปะ
เรียบตัว
เว้ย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  เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน